สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame นะครับ
War Game
วันนี้เราจะมา
Unboxing
เปิดกล่อง Necromunda Ash Wastes กันนะคร
ครับผัมเป็นกล่องใหญ่ที่สุดในช่วงรอบปีเลยเนาะ
บ
ใหญ่ขนาดไหน
เอากล่องที่ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มาก นี่คือน้องชาย นี่คือกล่อง
นี่คือเป็ด
นี่คือขนาดกล่องแน่นอน
ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มาก ผมบอกได้เลยว่ากล่องนี้เนี่ย Games Workshop ออกแบบมาดีมาก เพราะออกแบบให้รองรับสรีระของน้องแมวที่บ้านได้อย่างดี
ว้าว
มีขนาดชิ้นใหญ่พอที่น้องแมวจะลงไปนอนได้
โอ้จริงด้วยนี่มัน Maine Coon size เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เมนคูนสามารถลงไปนอนได้อย่างสบายเลยครับแถมที่สำคัญครับความแข็งของกล่องมันดีมาก
ยอดเยี่ยมจริงๆโอ้ใช่
ถูกต้องครับ
structure ที่ออกแบบมาเนี่ยเหมาะให้แมวนอนอย่างมากเลย
ใช่ครับ น้องชายลงไปนอนไหม
ดีค่ะพี่
โอเค กล่องนะครับ
แล้วเรามาดูข้างในกันเลย
กล่อง Necromunda นะครับ ถ้าเกิดคุณได้ซื้อของใหม่แล้วก็ชัดเจนนะครับ จะมีซีลอยู่ 4 จุดนะครับ
ครับเดี๋ยว
ตอนนี้เราดึงออกมาแล้ว ตอนนี้เราแกะซีลออกมาแล้ว
แล้วจะพูดทำไมเอาเลย
บอกไว้เรามาเปิดกล่องกันน้องชาย
โอเคเอาเปิดเลยครับ
ดื้อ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 
โอ้
ดื้อ
โอ้โอ้
ดื้อดื้อดื้อ
ใจเย็นใจเย็น
มันนึกไม่ออกกล่องแน่นมาก
กล่องแน่นมากครับ
กล่องมันแน่นมาก
นี่ครับ
โอ้โปรดสังเกตนะครับว่า art รอบกล่องนะครับก็มีรายละเอียดให้เช่นกันนะครับนี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
โชว์ให้เห็นเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับก็คือ terrain นะครับ บ้าน Orruk นะฮะ terrain และ terrain นะครับแล้วก็บ้าน Ash Wastes Nomad นะครับ
ครับผมสิ่งแรกที่คุณเปิดมาครับหลังจากเปิดกล่องครับคุณน้องถ่ายหยิบขึ้นมาโชว์ครับ
มันคือ
สปรูแผงต่างๆนะครับ
สปรูแผงต่างๆแต่ไม่ใช่ โปรดสังเกตที่รายละเอียดนะครับว่า terrain นั้นคมกริบเลยทีเดียว
แน่นอนครับ
นะฮะ
ยังคงรักษาคุณภาพไม่เพียงหาไม่ขาดสายนะครับ
terrain แบบ อูมนูนๆใหญ่ๆที่เคยมีเมื่อสัก 5-6 ปีก่อนหายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย คมกริบเลยนะฮะแบบระดับแบบน็อตต่อน็อตขอบต่อขอบเลยนะครับ
ใช่ครับ
สลิงเป็นสลิงขดเป็นเกลียวมาเลยนะครับรายละเอียดดีมากเลยนะฮะ
ผ้านี่ครับผ้าเป็นผ้าครับรายละเอียดนะครับ
ผ้าเป็นผ้านะครับ
terrain เนี่ยครับสามารถเอามาโมไปทำหลายๆอย่างได้เลยเนาะ
นะฮะ
ดูท่าสวยงามมาก
มี condenser compressor อะไรให้เห็นอยู่ตามตึกอาคารต่างๆนะครับมีประ
ใช่ครับ
ตูให้เข้าในอาคารนะครับรายละเอียดดีมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นกล่องที่ดูดีมากระดับเหมือนเป็นรถถังเลยทีเดียวมันเป็น
ถูกครับ
terrain ที่เหมือนรถถังนะครับ
นี่ครับนี่ก็ terrain อีกนะครับ
พวกนี้จะเป็นอาคารนอกทะเลทรายนะครับที่ตั้งเป็นกระโดงขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเอาวางไว้กับพื้นก็ไม่เป็นไรนะครับ
เนี่ยครับ ได้หมด นี่ครับดูนะครับ terrain ตัวนี้นะครับทุกช่องทุกรอยไม่มีแม้กระทั่งไอเศษซากพลาสติกค้างอยู่ข้างใน
ใช่ครับก็คือตัดมาคมกริบมากเลยทีเดียวเป็นพลาสติกที่
ยังคงพยายามคงคุณภาพความเป็น
เป็นสปรูที่ดีมาก
top class ของ
ครับผมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายมานานแล้วกว่า
พลาสติก
38 ปีนะฮะ Necromunda เจ้าเก่า
ยังคงพยายามเขาเรียกอะไรรักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่องเนาะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ราคาที่
ราคาก็รักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปพูดถึงตัวโมเดลกันบ้างนะครับ
นี่ครับ ตัวโมเดลนะครับ
ตัวโมเดลนี่แผงที่อยู่ในมือผมตัวนี้คือน้องแมงครับ ก็คือเหล่า Ash Waste Nomad นะครับ ซึ่งตัวนี้คือตัวที่กำลังโด่งดังในวันนี้เลย เพราะว่าเป็นน้องกุจีนะฮะ เป็นน้องแมงขายาวนะครับเพราะว่า
มันเป็นมัด
เป็นตัวมัด
เออ
เป็น flea
เออ
เป็น flea โดดแยงๆ
เออ
นะครับรายละเอียดดีครับ แบบเห็นเลยว่าเนื้อตรงกระดอง กระดอ กระตลง กระดง
เดี๋ยวอย่าไปคำนั้นอย่าไปคำนั้น
กระดอง
เออ
กระดอง
ถูกต้องถูกต้องอย่าไปทำ
ของโมเดลน้องแมงกุดเอ้ยของน้องหมัด สวยงามมากนะครับ มีเป็น texture ของตัวท้องแมลงนะครับ
ครับผม
แล้วก็คนที่กลัวแมลงเนี่ยอาจจะ ดีๆหน่อยนะ แต่ว่า
detail แมลงนะครับบอกเลยครับไม่รู้ให้มาหลายผ่าทำไม เยอะมาก
คือสวยมากแล้ว
เยอะนะ
ให้หลาย part ทำไมใช่ไหมครับ มันเอาไว้ให้คุณไป custom กับอย่างอื่นครับ คุณอาจจะอยากมี
ใช่ครับ
Demon Prince
ที่เป็นแมลง
ที่เป็นแมลง หรืออาจจะอยากมีกอง demon ที่เป็นแมลงล้วนๆ กองพวกนี้จะทำให้คุณสร้างสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ
ครับผมต่อมาครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้ครับของ Nomad ก็คือ
นะฮะ ครับผม
Nomad นั่นแหละครับ
โอ้โห จะเป็นทัพ Nomad ได้ยังไงถ้ามันมีพวก Nomad พวก Nomad นะครับโปรดสังเกตนะฮะรายละเอียดอัดแน่นมากเลยนะครับนะฮะ
รายละเอียด detail พอๆกับ Genestealer เขาเลยนะถ้าเกิดใครเห็นโมเดล
ผมว่ามันอาจจะดีกว่าเอาด้วยความที่ชุดมันรุ่มร่ามด้วย
รูปร่างด้วย
ชุดมันรุ่มร่ามมันก็เลยมีรายละเอียดที่แอบแฝงอยู่มากมายนะครับ
ใช่ถูกต้อง
บนปืนบนอะไรเนี่ยมีสายไฟห้อยๆให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะไม่มาเป็นดุ้นเหล็กๆอีกแล้วนะครับ คือมาแบบรายละเอียดชัดมากเลยนะฮะ นะครับ
แล้วก็ต่อมาครับเป็น House ยอดฮิตที่เราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
House Orruk
ออล็อกนะครับก็คือเป็นพระเอก
ใช่
บ้านถลุงเหล็กนะครับ
ในแพ็คนี้นะครับก็จะได้เป็นแพ็ค starter หรือแพ็คเริ่มต้นของ House Orruk เลยนะครับก็ประกอบด้วยประมาณ 10ตัวเนาะใช้เล่นเกมขนาดมาตรฐานได้เลย
ดีมากๆเลย ครับ
และก็ของใหม่อีกอย่างหนึ่งที่กำลังฮือฮานะครับ
ใช่ครับก็คือ
มอไม่ใช่
ตุ๊กตุ๊ก
เขาเรียกอะไร AVP ไอรถ ATV
ยานพาหนะ
ยานพาหนะนะครับ
มอเตอร์ไซค์ของบ้านออล็อกนั่นเองนะครับ
มอเตอร์ไซค์ ครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์ที่จะมีคนซ้อนอยู่2คนเนาะ
ครับ
แล้วก็มีฉมวกมี heavy bolter
ใช่ครับ
ครับผม
คือเป็นมอเตอร์ไซค์ลุยเป็นมอเตอร์ไซค์ลุยพื้นผิวดาว
ใช่ คือเนาะคือฝั่งคนพื้นเมืองอะนะฝั่งคนพื้นเมืองก็คือพวก Nomad เนี่ยเป็นคนพื้นเมืองนะครับ
Nomad อย่าไปเรียกมันพื้นเมืองเลยมันเป็นโจ
เขา มันไม่ได้ native
รทะเลทราย
มันไม่ native ของดาวเนี้ย
มันเป็น native ของดาวมันคือแททูอีน มันคือแททูอีนนะครับ
นะครับก็ไอ้พวกเนี้ยครับมันมีถี่แมลงถูกไหม เขาออร็อกเนี่ยซึ่งเป็นบ้านที่ดูแลในเรื่องของการค้าขายและขนส่งอ่ะ
ถลุงเหล็กครับ
ก็เลยต้องมีกองคาราวานคุ้มกันซึ่งกองคาราวานคุ้มกันเขาก็มีไอ้รถบ้าเนี่ย
กองคุ้มกันคาราวานก็คือเหล่ามอเตอร์ไซค์เหล่านี้นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ
ขนาดกำลังดีนะครับประมาณคันเท่านี้นะฮะไม่ใหญ่เวอร์เหมือนไปอยู่ใน
และ
40K กำลังดีสำหรับ Necromunda นะครับ
ต่อมาครับสิ่งสำคัญของ Necromunda ที่หลายคนอาจจะลืมไปครับสิ่งกีดขวางทั้งหลายเวลาคุณเล่นเกมครับ แยกแผงมาให้เลยนะครับ
อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่เราไม่ได้เห็นกันมานาน เพราะว่าเราจะเห็นเฉพาะในกล่อง
มันมี
core ของ Necromunda เท่านั้น
First Edition ด้วย
นะฮะซึ่งอยู่มานานมาก
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ เจ้ากล่องนี้ถามว่ามีไว้ทำไม เวลาเราเริ่มเล่น Necromunda แต่ละคนจะเอาฉากกันกระสุนเหล่านี้ไปวางไว้ตามจุดต่างๆทำให้คุณสามารถรุกเข้าไปเพื่อจะยิงน้องชาย
ใช่ครับ
หรือกันไม่ให้น้องชายยิง
ใช่ครับ
นะครับ น้องชายก็จะพูดว่า
แหวก
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ นี่ครับเขาก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยเผื่อคนเขาได้ทำฉากมันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบเล็กๆนะครับ
เฮ้ย ครับ
ต่อมาครับของที่ทุกคน
มีคาทูลูด้วยนะครับคาทูลู
หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกนะฮะ
นะครับผม
และที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ
สิ่งที่ทุกคนรอคอยในกล่องนี้ที่สุดครับ
ก็คือ template นะครับ template นะครับ
template ครับ template ตัวนี้ก็จะเหมือนกับกล่องใหญ่สุดของ Necromunda สองกล่องเนาะ
ความคลาสสิกของคนเล่น
ใช่ใช่
wargame
ถูกต้อง
เห็น template จะตาลุกวาวทุกคนนะครับ
นี่ครับ template ครับ
นะฮะ
template 5 นิ้ว template 3 นิ้วแล้วก็
มีหลาย ๆอย่างใน template นี้ที่หลายคนไม่ทราบ
ถูก
นะครับ ก็คือว่ามันสามารถนะฮะ คล้องให้ไปด้วยกันเวลาเดินทางได้ด้วยนะครับ มีรูด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พวกโง่ๆอย่างผมนะครับ ก็จะเอาดินสอปักตรงกลาง แล้วก็วาดรูปวงกลม
เขาเรียกอะไรนะ
นึกไม่ถึงนะสิ
มันไม่มันมีคำหนึ่งเรียกเขาเรียกอะไรนะ
วงเวียน
ไม่มีคำหนึ่งที่ใช้ลูกหมุนๆเนี่ย
นะ The Fantasy Spiral
เร
yeah
นะครับ อันนี้
นะครับ
ข้อดีนะครับ คือนอกจากเกมNecromunda นะครับ
เล่น Horus Heresy ได้ด้วยนะฮะ
พอไรเฮซี่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ นี้ด้วยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นระบบที่ใช้กันตั้งแต่สมัย 7 Edition นะครับ
ใช่จริงๆต้องบอกว่า Six Edition
นะครับ
นะครับ
6 7 and before นะครับ
ครับผม ตัวนี้นะครับก็แถมมาด้วยไม่หาหลังจากนั้นแล้วก็มี
นะครับแล้วก็ไอ้แผ่นนี้นะครับ ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบนิดนึงนะครับ หลายๆคนจะชอบมาบอกว่ามันขาดมันโปสเตอร์มันจริง ๆ มันคือแผ่นกั้น หน้าที่ของมันคือไว้กันขาดนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่การขาดมันคือ มันเอาไว้กันพวกสกรูคมๆเหล่านี้เจาะทะลุไปโดนหนังสือข้างล่าง
คือตัวนี้ครับคือตัวกันชน
นะครับ มันคือการชน เพราะฉะนั้นการที่มันเป็นรูการที่มันบุบเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับนั่นคือหน้าที่ของมันนะครับ
มันคือ ถูกต้องครับ ใช่ครับก็เลยใส่กระดาษนี้มากันนะครับ
นะฮะ ใบนี้ดีมากนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ ก็คือว่านอกจากความบุบของมันแล้วนะฮะยังมีโชว์ให้ดูถึงแก๊งต่างๆ ที่เป็นแคตตาล็อกที่อยู่ในโลกของ Necromunda อีกด้วยนะครับ ก็คือบ้านสำคัญต่างๆ แล้วก็หนังสือที่เคยออกมาด้วยนะครับ ให้เวลาเพื่อนบอก เฮ้ย เล่นอะไรวะ อยากเล่นด้วยวะเลือกเลยมึง แล้วก็สามารถเลือกบ้านแล้วก็ลงไปเล่นใน
ใช่
Necromunda ได้ทันที Necromunda ตอนนี้เป็นเกมใหญ่มาก
ครับผม ใหญ่ครับใหญ่
นะครับเป็นเกมที่ใหญ่แล้วเป็นใหญ่แบบ
คือ
เลือกเยอะเลยอ่ะ
หลังจากการออกเขาเรียกนะ codex ผมเรียก codex นะเขาแต่ละบ้านเนี่ย
หนังสือบ้าน
หนังสือบ้านแต่ละบ้านเนี่ยจะมีวิธีการในการเล่นเป็นแคมเปญที่ชัดเจนขึ้น คนที่เล่นเป็นแคมเปญเนี่ยมีแม้กระทั่งแบบว่ายึดพื้นที่กัน แล้วก็แต่ละคนมีการตั้งบ้านกันอย่างเขาออรักเนี่ยมันจะเก่ง อันนี้ผมพูดให้ฟังเลยในฐานะคนเล่นเขาออรักนะในของผมเนี่ยถ้าผมยึดพื้นที่ในแคมเปญได้ใช่ไหมแล้วผมยึดพื้นที่ตรงถนนนะเวลาคุณ
ครับผม
trade สินค้ากันนะคุณต้องจ่าย
ต้องใจสวยต้องใจสวย
ค่าส่วยให้ผม ต้องจ่ายส่วยให้ผมด้วย
เป็นถิ่นกู
เพราะว่าไม่เพราะอะไรรู้ไหมมันเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ด้วย เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือผมคุณต้องจ่ายส่วยให้ผมเพื่อ trade เพื่อที่ผมจะส่งกองคาราวานคุ้มกันพวกคุณไปไง
อ๋อ
แล้วคุ้มกันจากอะไร
อย่างนี้นี่เอง
คุ้มกันจากอะไร ก็ไอ้พวกนี้เนี่ย
ไอ้พวกบ้า Nomad นี่แหละนะครับ
<laughs> นี่แหละครับ เป็นกล่องที่เขาเรียกเติมเต็มเนื้อเรื่องของ Necromunda
น่าสนใจมากๆ
นะครับ จริงๆก็เรียกบอกว่า Necromunda Underhive ใช่ไหมที่เราเจอไม่ใช่
ตอนแรก Underhive อันนี้ Ash Wastes
Ash Wastes ก็คือเป็นการที่เราตะเวนออกมาจาก
ใน Hive City ออกมานะครับ
Hive แล้วใช่ นะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ
ครับผม
คู่มือประกอบครับ คู่มือประกอบ
กูอยากจะบอกว่า
ดีมาก
แม่งใหญ่จัด
ไม่มันใหญ่จัดเพราะมันมีเหตุผลครับอย่างแรกเลยครับ ทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้า
ครับ
อยู่ในเล่มนี้
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ
ไม่เพียงเท่านั้นครับด้านหลังด้านหลัง
ต้องโชว์ให้ดูว่ารายละเอียด อัปเดตใหม่นะครับดูง่ายนะครับมีตัวเลขต่างๆนะครับนะฮะเราควรจะโผล่หน้าน้องชายออกมานิดนึงนะครับ
ลืมไป
โมเดลนะฮะโชว์ให้ดูว่าผ่าตรงไหนใส่ตรงไหนนะครับ custom ยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ที่เด็ดนะครับ terrain แบบละเอียดยิบนะครับและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าเจ้ากล่องนี้นะครับมี
มีชีท
stat ฟังอีกครั้งหนึ่ง stat มันอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่แบบแบ่งกล่องกันแล้วโยนให้เพื่อนไม่เอานะ stat มันอยู่ในนี้นะครับถ่ายเอกสารเก็บกันไว้ก่อนนะครับนะฮะนี่คือ stat นะครับของบ้าน Orruk และ Ash Waste Nomad แก๊ง list นะครับให้คุณสามารถ
นอกจากนั้นกดเลยครับ
ตั้งแก๊งได้ในใบนี้เลยนะครับในกล่องนี้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่เป็นการตั้งแก๊งแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้มาแบบเต็มรูปแบบนะครับก็คือพอเล่นได้
แต่ถ้าคุณอยากเจอเต็มรูปแบบใช่ไหมครับ
ไปซื้อหนังสือของมันครับ
ไม่ต้องไปซื้อครับ เพราะในกล่องนี้ครับเราแถมมาให้
นะฮะแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมี กฎ Special Rule และ keyword ต่างๆอยู่ในนี้อย่างครบถ้วนพอให้เล่นโมเดลทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้อีกด้วยครับ
หนังสือ Necromunda Ash Wastes
สิ่งที่ ผมจะโดกลับบ้านไปนอนอ่านวันนี้
กูเอาก่อน
นะครับก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ
สิ่งนี้นะครับ
เอาแกะเอาฟันแกะ เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ได้
หนังสือจำนวน200กว่าหน้าปกแข็งชั้นยอดมีที่คั่นหนังสือให้ด้วย
ว้าว สุดยอด
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลังๆ Games Workshop มันทำอย่างนี้แล้วไม่ทำทุกเล่มเลย
ก็พอ ก็จริง
ทำไมมึงทำทุกเล่มไปเลย
คือมันดีมากเลยนะเวลาเปิด skill อะ
ใช่ปะแล้วมึงคั่นไว้อะดีมากเลยนะเว้ย
ใช่ครับ ครับ
น้องชายครับเนื่องจากพี่ไม่มีเล็บอะครับน้องชาย
ฟันครับฟัน
พี่ เราหาเศษหาเลยอะไรจากในนี้มัน
นี่ครับน้องชายฉลาดมากครับแทนที่จะใช้เล็บครับใช้สกรูที่ขาดครับ
หาเศษหาเลย
มา เราจะทำตามน้องชายนะครับ
เราหาเศษหาเลยมาแกะกันดีกว่าค่ะพี่
พี่ว่าสมองพี่เรื่อยๆนะครับในซองหนังสือ
เราอาจจะทำงานกันเหนื่อยเกินไปนะ
นี้นะครับคุณได้ Necromunda
ทีละส่วนทีละส่วนมา
Ash Wastes เนาะอย่างแรกเลย
ครับผมหนังสือกฎ Necromunda Ash Wastes นะครับ นะฮะมาเดี๋ยวทีละอย่างทีละอย่างนี่คือ
ครับผม
Core Rulebook เล่มใหม่นะครับ Necromunda ภาค Ash Wastes นะครับสำหรับคนที่ มีเล่มเก่าอยู่แล้วนะครับ ทาง Games Workshop ได้ออก PDF ที่จะอัปเดตตัวเล่มเก่าให้มีกฎแบบเล่มใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในเล่มใหม่ซะเยอะนะครับแนะนำว่าจัดเล่มนี้ไปเลยง่ายสุดนะครับ
ใช่ครับ หรือไม่ก็รอสักพักหนึ่งจนกว่าเล่มใหม่จะออกแล้วก็ซื้อซะ
ใช่ครับ แล้วก็มันจะออกเล่มแยกออกมาให้นะครับ ในนี้นะครับก็จะมีประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับของ Necromunda แล้วก็ของบ้านต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มีแผนที่นะครับว่าภายนอก Necromunda เป็นอะไร Waste ต่างๆ เป็นยังไงนะครับ โดยการเจาะลึกถึงกล่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ กฎการเล่นนะครับกฎการเล่น line of sight การมองเห็นของโมเดล การมองเห็นของ vehicle ยานพาหนะนะครับ แล้วก็ภาพอัปเดตสวยงามมากๆนะครับ นะฮะรายละเอียดต่างๆ การเล่นบาบาบาโอ้ยรู้สึกจะไม่มีประวัติศาสตร์หลักของ Necromunda เพราะฉะนั้น ประวัติศาสตร์หลักของ Necromunda น่าจะอยู่ในคอเล่มปกตินะครับ อันนี้เป็นเล่ม Ash Wastes นะครับ
ก็ Ash Waste นะครับ
Ash Wastes นะฮะ อันนี้คือเรื่องของการตั้งแก๊งกฎการเล่นกฎการใช้ยานพาหนะ การ์ด fighter การก่อตั้งแก๊งนะครับ การก่อตั้งแก๊งต่างๆนะฮะ blah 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 กฎการเล่นมาแล้วกฎการเล่นนะครับ กฎการเล่นที่ปรับปรุงมาแล้วนิดนึงนะฮะ แต่โดยหลักการแล้วก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละครับ มันคือเกมเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ terrain นะครับอธิบายต่างๆนะครับ นะฮะ
ต่อมาครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรายังไม่เสร็จเหรอ
ดูก่อนดูก่อนนะครับ skill อ๋อ scenario นี่ที่เรารออยู่นะครับ การเล่นแบบ scenario ต่างๆนะครับ การเล่น scenario ต่างๆ ของการต่อสู้แย่งชิงแก๊งคาราวานนี่การขยายอาณาเขตนะครับ
น้องยังไม่ตายครับใจเย็นครับน้องยังไม่ตายครับน้องปิดตา
ก็เป็นเล่มที่เจาะลึกใน Ash การเล่นแบบ Ash Wastes โดยเฉพาะนะครับผม
ครับผมก็กรอบผู้ประกอบการได้
นะฮะ
Ash Waste นะครับคือแผ่น cheat sheet
แผ่น cheat sheet นะครับ
cheat sheet
cheat sheet นะครับ
cheat sheet
เวลาอ่านเข้าใจกฎแล้ว จะต้องหยิบดูง่ายๆเร็วๆบนโต๊ะก็
ครับผม
ดูด้วยอันนี้เลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวกดอัปเดตพิเศษนะครับจะเป็นเรื่องของ vehicle และ
ครับผม
การขี่แมลงขี่รถเป็นหลัก
นะฮะ
นะครับจะมีการ glancing มี penetration มี catastrophic hit ด้วย
เวลาเราแน่นแน่นแน่นเข้าไปเร็วๆ แล้วเขาสวนเราร่วงเนี่ย
ใช่
ร่างของเราที่กระเด็นตกรถที่เดินมาด้วยความเร็วเนี่ย
ถูกต้องครับ
จะมีระบบ ว่าวิ่งมาเร็วเท่านี้ โดนหวดร่วงจะเจ็บหนักขนาดไหนนะครับ มีกฎอยู่ในนี้นะครับเรียกว่า
นอกจากนั้นจะมีกฎเพิ่มเติม
I get knocked down rule นะครับ
จะมีนอกจากนั้นจะมีกฎ body damage ด้วยนะครับตอนนี้อย่างเช่นว่าเครื่องยนต์รถเนี่ยครับโดนยิง
ว้าว
มันแค่ยิงเข้าไปใส่รถเฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่บางทียิงโดนถังน้ำมันยิงโดน อะไรนะยิงโดนห้องเครื่องก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นอีกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทำให้นึกถึง Warhammer 7 Edition
จริงๆก็ใช่นะ
สมัยยิงแล้วยิงเวลายิงเมื่อก่อนนะครับเกม Warhammer เวลายิงอะไรใหญ่ๆอ่ะมันจะเป็นตารางว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
บางทียิงไปโดนเครื่องนั่นเครื่องนี่นะครับ
เอาง่ายๆสมัยก่อนเนี่ย Lascannon นะครับนัดเดียว Rhino พังเลย
สะบัดทีพัวเต็มหน้า
Rhino พังเลยด้วย
ใช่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 
นี่ครับชีตไม่มีอะไร
cheat sheet นะครับ
ชีต หลังจากนั้นก็ punching token นะครับ
Punching token นะครับ ซึ่งมีอะไรแปลกใหม่ไหม
ครับผม
อ๋อเป็น arc เป็น arc เป็น arc ด้านหน้า
เป็น arc นะครับคุณสงสัย arc คืออะไรเดี๋ยวแกะเนาะ อาร์ค นะครับตัวนี้คือตัวที่จะบอกว่ารถของคุณมีมุมยิงตรงไหนบ้างอาวุธมีมุมยิงยังไงนะครับคุณแค่เอาสิ่งนี้ครับไปวางไว้ตรง base รถที่เราเล็งไว้ครับ
คุณก็จะเห็นเลยว่ามันยิงได้ทิศไหน
ด้านหน้าด้านข้างหรืออะไรนี้ครับ
นะครับ
สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่อาจจะช่วยชีวิตคุณเวลาคุณเล่น 40K
ใช่ครับ
เอ้ย 30K ได้นะครับ ต่อไปครับ
อันนี้เป็นสนามนะครับ สนาม ทะเลทรายฝุ่นนะครับ ที่เป็น เรียกว่าอะไรดี เป็นกระดาษมันอย่างดีนะครับ ที่ควรจะ ทับให้เรียบก่อนซะหน่อยนะครับ
ใหญ่กว่าที่คิดนะรอบนี้
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะ
ใหญ่มากนะรอบนี้ลองดูดิเดี๋ยวแก
เป็นสนามที่ เอ๊ะอย่างนี้นี่มัน โอ้ยมีด้านสว่างด้านมืดด้วย เดี๋ยวก่อนนะนี่มัน4x4 ได้ป่าวะ
ไม่ได้อันนี้น่าจะประมาณ30x44
งั้นเราก็ปิดน้องฉายไปเลยแล้วกันนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นฉาก
สิ่งที่ทุกคนรอดูครับหายไปแล้วครับ
กลางคืนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นฉากน้องฉายตอนกลางวันนะครับ นะฮะนี่ฉากตอนกลางวันนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ
ครับผมได้ฉากใหญ่มาเลยเนาะ
ใหญ่และสวยนะครับทำให้อยากจะได้เป็นบอร์ดแข่งขึ้นมาทันทีเลยนะ
ใช่ครับ นี่ครับเผื่อคุณอยากจะแข่งรถนะครับมีรางให้แข่งนะครับ
มีรางให้แข่งรถด้วยนะฮะ
ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมีของสัพเพเหระนะครับเหมือนเดิมนะครับ ของสัพเพเหระสำหรับการเริ่มเล่นมีอะไรบ้างน้องชายหยิบมาเลย
ลูกเต๋าธีมเหลืองดำนะครับ
ครับผมสำหรับการเล่น Necromunda นะสำคัญนะเพราะลูกเต๋าปกติไม่ใช่ Necromunda เนี่ยใช้ลูกเต๋ามากกว่าลูกเต๋าแค่ D6
ใช่ครับ
จะมีเต๋า injury จะมีเต๋านู่นนี่นั่นนิดนึง
แล้วใน edition ใหม่นี้มีเต๋า Vehicle ด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับยานพาหนะของเรานะครับ จะมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สายวัดระยะยิงถามบอกใช้ตลับเมตรได้ไหมได้ แต่ว่าอันนี้มันดียังไง เวลาเรายิงแล้วพลาด ไอ้เพื่อนที่มันอยู่ใน1นิ้วรอบแนวยิงของเราเนี่ยมีสิทธิ์จะซวยนะครับใครจำ
อันนี้ผมบอกให้มันดียังไงรู้ไหมครับคุณไม่ต้องซื้อตลับเมตรไงครับ
ครับ สุดยอดครับ
จบครับมันแถมมาให้แล้วเนี่ย
ว้าว
แค่นั้นเลย นะครับเบส 2อัน
อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเบสนะฮะ
ครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมเลยนะเว้ย
ใช่ครับ
อันนี้ครับ
ไม่มีก็เล่นไม่ได้ ที่เหลือก็เบสนะ เบสเต็มไปหมดเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบสเต็มไปหมดนะครับและที่สำคัญครับสำหรับการเล่นในระดับทัวร์นาเมนต์หรือการเล่นขาของผู้เล่นที่เล่นพวกการ tactic ด้วยนะครับก็คือการ
ครับผม
tactic
โอ้โห เหมือนบอกข้าวไข่เจียวสำคัญที่สุดคือต้องมีไข่ โอเคเอาการ์ดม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 าการ์ด
อ้าววันก่อนกูสั่งข้าวไข่เจียวไข่เจียวกะเพรามาให้ผัดกะเพรากูมาไม่มีข้าวไข่เจียว
เยี่ยมยอดไปเลย
เอาเด็
มันอาจจะมีไข่วางไว้ข้างๆให้ตอกใส่เองแล้วแบบ ขอฟัน
เอาหาเศษหาเลยต่อค่ะพี่
นี่
โอ้ยอย่ายอมแพ้
เป็นเทนบายมันไม่มีออฟเซกแล้วเหรอวะ
คนละรุ่นเลยพี่
ไม่มีแล้ว
อะไรนะ มันเอาสายเลย
ไม่มีอะไรนะ
ObSec
ไม่มี ObSec โง่เลย
โอ้
นะครับ
นี่ครับมาดูแต่ละชนิดกันนะครับ การนี่สำคัญนะครับ
นี่เป็นการ roll action ด้วยนะครับ ในการเล่น scenario เนี่ยจะมีสิ่งต่างๆ บ้าๆบอๆที่เกิดขึ้น อย่างเช่นอยู่ๆคุณก็เจอพื้นทะเลทราย อยู่ๆอะไรนะรถขนเสบียงคุณก็หมดแล้วคุณต้องเริ่มกินกันเอง
เจอนั่นเจอนี่
ใช่ครับ
โหดร้าย
ไม่โหดร้ายมันคือชีวิตใน Necromunda
มีความ Mad Max
ใช่ นี่ครับ roll action จำนวนมหาศาลนะครับในการเล่น
โอ้การ์ดสวยขึ้นนะครับ มี texture ด้วยนะครับ
การ์ดสวยขึ้นครับใช่ถูกต้องครับ แล้วก็นี่ครับ พวกการ์ดความสามารถ tactic ต่างๆที่ใช้ในเกมนะครับ
ครับผม
นี่ครับ มาแบบและที่สำคัญครับสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมและทุกคนนะครับ แค่นี้นะ character ครับ
การ์ดสำเร็จครับ มีการ์ดสำเร็จให้ไหม อันนี้เอาไว้สร้างแก๊งนะครับ
มีครับ ใช่ใช่ใช่
เราก็จะเขียนชื่อไอ้จอร์ดไอ้ปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอตายก็บอกจอร์ดที่2นะครับ
จอ V2
จอร์ดที่2นะครับ อันนี้ไว้สร้างแก๊งนะครับ โอเค มี stat สำเร็จไหม
stat สำเร็จมันจะไม่มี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 
ในนี้มีไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเวลาคุณดูไอ้คู่มือที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้
เปิดเลยนะ
คุณก็จะต้องกรอกแก๊งของคุณลงไปนะครับ คุณมีเงินสมมติ1,000เครดิต คุณก็บอกไปแล้วว่ามีแชมเปี้ยน1ตัวมีนั่นมีนี่มีโน่นนะครับ
ครับผม
โอเค ก็ทำให้เล่นได้ง่ายๆนะครับ และนี่แหละครับก็คือ
ก็ Necromunda
Necromunda Ash Waste นะครับ
Ash ทีนี้เรามาเข้าสู่คำถามสำคัญสุดที่ผู้ชมทุกคนรออยู่
ครับผมมันเป็นอะไรกับเป็ดมากไหมวะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ
ราคาเท่าไหร่
แล้วมันก็เป็นพิมพ์หาคำราคา
หาใหญ่เลย
คือไลฟ์มานานมากอะขอแบบ ขอสติสัมปชัญญะไม่ค่อยปกติแล้วนึง
จำไม่ได้แล้วสคริปต์
สักครู่นะครับ เปล่าไม่มีสคริปต์
เอาไม่มี
เราทำงานไม่เคยมีสคริปต์เมื่อกี้กูคิดว่ากูสคริปต์เหรอ
เมื่อกี้ที่กูกับเขาสองคนเนี่ยไม่เคยมีสคริปต์เลยนะมึง
จริงเหรอ
อยากจะบอกที่นี่ไม่เคยมีสคริปต์ครับสคริปต์คืออะไรครับ
เอาสุดตลอดเลย
คนที่อยู่มานานจะรู้ดีว่าคุณก้อนกับคุณนูไม่เคยมีสคริปต์นะครับ
อืม
Necromunda Ash Wastes 9,900 บาทนะครับ ให้โมเดลมาทั้งหมด 26 ตัวฉาก terrain เยอะเวอร์จนตลกนะฮะหนังสือ Core Rulebook เล่มใหญ่นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดครบครันพร้อมให้คุณกระโดดเข้าสู่โลกของ Necromunda ได้ในทันทีนะครับ
Necromunda ครับถามว่าคุ้มไหมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
มาครับ
Necromunda นะครับกล่อง Orruk นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท
ว้าว
นะครับไอตัวมอเตอร์ไซค์บุ๊กๆน่ะนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,250 นะครับ2คัน
ว้าว 3,000 กว่าแล้ว
นะ 3,000 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
3,000
3,700 นะครับซึ่งคาดว่าของฝ่าย
3,700แล้ว
Ash Wastes ก็ราคาเดียวกัน ราคารถตอนนี้เป็น
ประมาณนั้นคร่าวๆ
7,400 7,400 นะครับ3,700บวก 3,700
Dust Bag ก็ 1,550 บวกกับNomad อีก 1,550 เป็น 3,600 เป็น 2,100
3,100อ่ะ 6,200ถ้างั้นที่เฉลี่ยแล้วกันนะ
โอเคประมาณนั้น
โชดอน 6,200 หนังสืออีกพันกว่าบาท
7,000 เธอยังไม่
7,200
terrain อีก
Terrain เนี่ยแหละสำคัญมาก terrain นะครับ terrain ในชุดเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ประมาณกล่องกลางของ terrain ซึ่งก็คือราคาประมาณ 4,000 กว่าบาท ดังนั้นราคากล่องนี้ไม่รวม ไอ้นี่ ไม่รวมไอ้นี่ แล้วก็ไม่รวมไอ้นู่น
มีการ์ด tactic 2ปันด้วย
ไม่รวมไอ้นู่น ราคากล่องนะครับเพียวๆที่เราซื้อแยกนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าบาท
และ
10,000 กว่า
ด้วยความรักแมว
ใช่ครับ
กล่อง Ash Wastes นี้แมวของคุณจะรักมากมันจะลงไปนอนอยู่ข้างในนะครับเหมือนอย่างนี้นะฮะ นะครับ
นี่ครับ
ลงไปนอนนะครับแล้วมันก็จะเอาหัวพาดออกมาตรงนี้น่ารักมากนะครับ
ใช่ครับเวลาคุณภาพนะครับกล่องนี้สำคัญครับแข็งแกร่งมาก
โอ้สุดยอด
สุดยอดเนี่ย
แมวสามารถกระโดดเข้ากระโดดออกได้อย่างสนุกสนาน
ถูกต้องครับคุณสามารถให้แมวของคุณยืนนั่งดูคุณประกอบ Necromunda ทั้งกล่องนี้ได้ครับ
ขอจบการรีวิวได้เป็นเท่านี้
นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะ ครับ
Necromunda Ash Wastes นะครับกล่องใหม่ล่าสุดในเกม Necromunda สุดคุ้มค่า2 เผ่านะครับ
ว้าว
ราคา
9,900 บาทครับส่งฟรีถึงบ้านครับผม
ส่งฟรีถึงบ้านนะครับณขณะนี้ค่าส่งแพงผมบอกเลย
ส่งฟรีส่งฟรี
คือส่งฟรีคือส่งฟรีอ่ะ
นะครับโอเค
นะครับสั่งได้วันนี้ที่
Legendary Wargame นะครับสอบถามทั้งแชททั้งเพจเลยนะครับขอบคุณ
และวันนี้เราขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ